โยโสภะคะวาหังสัมมาสัมพุทโธ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใด เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบแล้วสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม พระธรรมคือศาสนา
ที่
พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใด ตรัสไว้ดีแล้ว สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์คือ
ผู้ทรงธรรมวินัย ซึ่งเป็น
สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นผู้ใด เป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว ตัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสังฆัง อิเมหิสกาเรหิยะทาละหังอาโล เตหิอภิปูชยามะ ข้าพระเจ้าขอบูชาอย่างยิ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมทั้งพระสัทธรรมและพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ ข้าพระเจ้าได้ยกขึ้นประดิษฐานไว้ดีแล้วใน
ที่
อันสมควรอย่างยิ่งเช่นนี้ สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิระปรินิพุตโตปิ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นแม้ปรินิพพานนานแล้วก็ตาม ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ซึ่งยังประโยชน์อันยิ่งใหญ่
แก่
สาธุชนทั้งหลาย
ปาจิมาชนะตานุกัมป
มานาสา อิ อิเมสกาเลทุกขตา
ปนาการ
ภูเตปฏิคันหาตุ
ขอจงรับเครื่องสักการะบรรณาการ ของคนยากทั้งหลายเหล่า
นี้ด้วย
เพื่ออนุเคราะห์แก่ประชุมชนผู้เกิดแล้วในภายหลังด้วย อัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะ เพื่อเป็นประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้น พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนะมัสสามิข้าพระเจ้านมัสการพระธรรม
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังฆังนามามิข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์
มาตาปิตุ
คุณังอาหังวันทามิข้าพระเจ้ากราบวันทา บิดามารดาผู้มีพระคุณโดยความเคารพ
คาลุ
อุปัชฌายาจริยคุณังอหังวันทามิ ข้าพระเจ้ากราบวันทา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ผู้มีพระคุณโดยความเคารพ
หันนมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปปภาคานามกาลังกโลมาเส
นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอ
นอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง อันนมยังพุทธาภิสุติงโลมาเส
โย
โยโสตถาคโต พระตถาคตเจ้านั้นพระองค์ใด อะระหัง เป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจารณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่
สมควรฝึกได้
อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สาธาเทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอน
ของ
เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวา เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ โยอิมังโลกังสเทวกัง
ส
มาลกังสพรัมมกัง สาสมานาพรัมมณิงประชัง
สเทว
วมนุสังสยังอภิญญาสาสิกัตตวาภเวเทสิ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ได้ทรงทำความดับทุกข์
ให้
แจ้งด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ทรงสอนโลกนี้พร้อมทั้งเทวดามารพรหม และหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ให้รู้ตาม โยธัมมังเทเสสิ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ทรงแสดงธรรมแล้ว อาทิกัลยาณัง ไพเราะในเบื้องต้น มาเชกัลยาณัง ไพเราะในท่ามกลางปาริโยสานกัลยาณัง ไพเราะในที่สุด สัทธังสัพพยัญชนะ
เกวลปะ
ทิปุณังปาริสุทธังพรัมมจาริยังปกาเสสิ ทรงประกาศพรหมจรรย์คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐบริสุทธิ์ บริบูรณ์สิ้นเชิง พร้อมทั้งอัฏฐะพร้อมทั้งพยัญชนะ
ตาม
มหังภะคะวันตังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ตามหังภะคะวันตังศิรสานามามิ ข้าพระเจ้านอบน้อม
พระผู้
มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าว อันนมยังธรรมาภิตุติงโรมเส
โยโสสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
พระธรรมนั้นใด เป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติ
พึงเห็นได้
ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และ
ให้
ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก
เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนตามหังธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระธรรมนั้น ตามหังธัมมังศิรสานามามิข้าพระเจ้านอบน้อมพระธรรมนั้นด้วยเสียงเกล้า
หันนมยังสังฆาปิตุปิงโรมาเส
โย โส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใดปฏิบัติดีแล้ว อุสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติตรงแล้ว
ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติสมควรแล้ว
ยาทิทาง ได้แก่บุคคลเหล่านี้ พระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุเนยโย
เป็นสงฆ์ควรสักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุเนยโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขิเนยโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทานอัญชลีกรณิโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะ เป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ตาหังสังฆังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระสงฆ์ผู้นั้น ตามหังสังฆังศิรสา น มิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์หมู่นั้นด้วยเสียงเก้า
หันธรรมยังรัตนเตยังคาถาโยเทวะพุทเมตาเวติปิยปาทังจากตุนามเต
พุทโธ สุโธกรุณามหันนโร พระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์มีพระกรุณาดุจห้วงมหันน โยจันตสุภาภรยานโลจโน พระองค์ใดมีตาคือญาณอันประเสริฐหมดจดถึงที่สุด โลกัสสะปาภูปฏิเลสคาตโก เป็นผู้ฆ่าเสียซึ่งบาปและอุปกิเลสของโลก วันทามิพุทธังอหามาทะเรนะตัง ข้าพระเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ ธัมโมปฏิโกวิยตัสสะสะทุโน พระธรรมของพระศาสดาสว่างรุ่งเรืองเปรียบดวงอาทิตย์ โยมะขปากามะตะเพทะทินนะโก จำแนกประเทศคือมรรคผลนิพพานส่วนใด โลกุตโรโยจัตถาคติปโน ซึ่งเป็นตัวโลกุตระและส่วนใดที่ชี้แนวแห่งโลกุตระนั้น วันทามิธัมมังอหามาทะเรนะตัง ข้าพระเจ้าไหว้พระธรรมนั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ สังโฆสุเขตาภยปิเกตัสสามิโต พระสงฆ์เป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่กว่านาบุญอันดีทั้งหลาย โยทิฏฐสันโตสุขตานุโคทโก เป็นผู้เห็นพระนิพพานตรัสรู้ตามพระสุคตอยู่ใด โลละปะหิโนอริโยสุเมธัสโส เป็นผู้ละกิเลสเครื่องโลเลเป็นพระอริยเจ้ามีปัญญาดีวันทามิสังฆังอาหามาทะเรนะตัง ข้าพระเจ้าไหว้พระสงฆ์ผู้นั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ อิเจวะเมตังตาภิกขุชเนยตัง วั ตุตยังวันทยตาภิสังขตัง ปุญญังมายายังมะมะสะภุปัทวา มาโหตุเวตาสะปะภาวสิทธิยา บุญใดที่ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งวัตถุสาม คือพระรัตนตรัยอันควรบูชายิ่งโดยส่วนเดียว ได้กระทำแล้วเป็นอย่างยิ่งเช่นนี้นี้ขออุปัทวะทั้งหลายจงอย่ามีแก่ข้าพเจ้าเลย ด้วยอำนาจความสำเร็จอันเกิดจากบุญนั้น อิทาตถาคโตโลเกอุปันโน พระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโก และพระธรรมที่ทรงแสดงเป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์ อุปัสสนิโกปรินิพพานิโก เป็นเครื่องสงบกิเลสเป็นไปเพื่อปรินิพพาน สัมโพธคามิสุขตาปเวทิโต เป็นไปเพื่อ